ท้องใหญ่หลายแล้วเนี่ย
โอ้วันไหนสัปดาห์อะไรวะ3 สัปดาห์ที่แล้วยังใส่ได้ปกติอันนี้แน่นแหละ
แล้วก็ยังมาเดินตลาดอยู่ ท้องใหญ่หลายแล้วเนี่ย
โอ้วันไหนสัปดาห์อะไรวะ3 สัปดาห์ที่แล้วยังใส่ได้ปกติอันนี้แน่นแหละ
แล้วก็ยังมาเดินตลาดอยู่ มาจ่ายตลาดเองเหรอ
ใช่วันนี้เราจะดูมิสแกรนด์กันนะคะทุกคนทำเล็บมาดูมิสแกรนด์ด้วย
เชียร์ใครเชียร์ใคร
เชียร์
หลายคนในใจหลายคนอยู่
หลายคนอยู่นะใช่
ได้อะไรบ้างแล้ว
ได้กุ้งกับ หอย
เขาได้เนื้อ เดี๋ยวจะไปทำ
เลย เดียว
จิ้มกิน
วันนี้ เจ๊ยุ้ยเลี้ยง
เอามาเจอของชอบอีกแล้วดูดิ
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงห้ามใจไม่ได้ก็ต้องได้ซื้ออยู่ดี
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงใส่แม่เป้ง
เดี๋ยวแฟนที่ให้กินเด้อโอเคแกงหน่อไม้เนาะ
มาแล้วย่าง
หน้าที่ของตัวเองจ่ายตลาดหน้าที่เขา เป็นคนทำ
ใช่
ตัวเองไม่แค่จับมาอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่อันนี้ย่างหอมกับกระเทียมกับพริก
มาแล้วย่าง
หน้าที่ของตัวเองจ่ายตลาด หน้าที่เขา เป็นคนทำ ตัวเองไม่แค่จับมาอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่อันนี้ย่างหอมกับกระเทียมกับพริก
ท้องใหญ่หลายแล้วเนี่ย
โอ้วันไหนสัปดาห์อะไรวะ3 สัปดาห์ที่แล้วยังใส่ได้ปกติอันนี้แน่นแหละ
แล้วก็ยังมาเดินตลาดอยู่
ใช่
มาจ่ายตลาดเองเหรอ
ใช่วันนี้เราจะดูมิสแกรนด์กันนะคะทุกคนทำเล็บมาดูมิสแกรนด์ด้วย
เชียร์ใครเชียร์ใคร
เชียร์
หลายคนในใจหลายคนอยู่
หลายคนอยู่นะใช่
ได้อะไรบ้างแล้ว
ได้กุ้งกับ หอย
เขาได้เนื้อ เดี๋ยวจะไปทำ
เลย เดียว
จิ้มกิน
วันนี้เจ๊ยุ้ยเลี้ยง
เอามาเจอของชอบอีกแล้วดูดิ
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงห้ามใจไม่ได้ก็ต้องได้ซื้ออยู่ดี
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงใส่แม่เป้ง
เดี๋ยวแฟนที่ให้กินเด้อโอเคแกงหน่อไม้เนาะ
มาแล้วย่าง
หน้าที่ของตัวเองจ่ายตลาดหน้าที่เขา เป็นคนทำ
ใช่
ตัวเองไม่แค่จับมาอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่อันนี้ย่างหอมกับกระเทียมกับพริก